สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้อ้ายพาพี่น้องมาเก็บดักแด้ผีเสื้อนะคะ ตั้งแต่อ้ายเกิดเป็นอ้าย อ้ายก็กินเป็นเทื่อที่สองเนาะ รอบนี้อ้ายสิเอาไปทอดนะคะทุกคนจ๋า คืออ้ายว่าชาวคุ้มเขาบอกว่าบ่ได้มีมาเกือบ 10-20 ปีแล้ว มาปีนี้หลายแฮงขนาดเลย พออ้ายเฮ็ดคลิปที่แล้วเนาะ ก็มีดราม่าว่า ไม่สงสารมันเหรอ กินมันไปตั้งเยอะ ฆ่ามันไปตั้งเยอะ จิตใจทำด้วยอะไร ถ้ามองอย่างนั้นเราก็จะบาปนะคะทุกคน แต่ถ้าสมมุติว่าเฮาแนมว่า เออ มันเป็นอาหารนะคะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฆ่าควายยังฆ่าหนึ่งตัว แต่ฆ่าหนอนเนี่ยไม่รู้ฆ่ากี่ตัวถึงจะพอกิน เพิ่นอาจสิเป็นคนที่ใจบุญเนาะ แต่ผู้อ้ายใช้ชีวิตเติบโตมาจากอะไรแบบนี้นะคะทุกคน อะไรที่กินแล้วสามารถประทังชีวิตได้ พวกอ้ายก็พากันกินนะคะ แต่ไหนแต่ไรเนาะ ถ้าถามว่ามันดราม่าไหม มันก็อยู่ที่ความคิดของคน บางคนก็ปกติธรรมดา ก็คิดว่ามันเป็นการใช้ชีวิตของคนคนหนึ่ง บางคนเขาเจ้าก็อาจสิมีจิตใจที่ดี จิตใจที่สุนทาน เขาเจ้าเห็นแล้วเขาเจ้าก็สงสารมัน อันนี้เราก็ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆ ที่เฮ็ดให้พี่น้องแบบว่าเกิดความสงสารกับตัวดักแด้ผีเสื้อเนาะ คือเพิ่นว่าแหละ เพื่อสิอิ่มมาก็จักพันโต คือจิตใจนี่ต้องโหดร้ายขนาดไหน ที่จะต้องกินมันได้เยอะขนาดนั้น แต่ถ้าสมมุติว่าเรามองโลกในแง่ดี คิดซะว่า เออ มันเป็นอาหาร มันก็จะไม่ดราม่านะคะทุกคน แต่ก็ยังว่าแหละ มันอยู่ความคิดของไผของมันเนาะ ตรงนี้ที่อ้ายมาเก็บเนี่ยก็จะเป็นนาของแม่น้องโบนะคะ เพิ่นโทรหาอ้ายตอนเช้าว่า ป๊าด ดักแด้ผีเสื้อเต็มเลย เจ้ามาเฮ็ดคลิป อ้ายก็ย่างผ่านหลังเฮือนเพื่อที่จะมาทำคลิปให้พี่น้องได้เห็นนะคะ ส่วนตรงนั้นเนาะ เพิ่นก็ได้หว่านตะกร้า เขาเจ้าก็มาเฝ้าตะกร้านะคะ ก็คือข้าวอะนะ หว่านข้าวเพื่อที่จะทำกล้าในการดำนานะคะ แม่น้องโบเพิ่นบอกว่าปีนี้เพิ่นจะดำนาเอา เพิ่นไม่ทำนาหว่านนะคะ มันสิอยู่เป็นปุ่มเป็นโง่เลยพี่น้อง บางคนเพิ่นบอกว่ามันสิอยู่แต่กกขี้เหล็ก แต่ว่าตามที่อ้ายเห็นเนี่ยมันก็อยู่กับหลายกกมากเลย ทั้งต้นคูน ต้นขี้เหล็ก แล้วก็ต้นอันนี้อ้ายบ่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นว่าต้นอิหยัง ก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่รอบก่อนอะอ้ายได้เยอะกว่านี้ อันนี้ก็คือมาเล็มนะคะ มาเล็มก็ค่อนข้างที่จะหมดแล้ว เพิ่นเป็นหนอนก่อนนะคะ อันนี้คือวัฏจักรของผีเสื้อนะคะ เพิ่นเป็นหนอน แล้วเขามาเป็นดักแด้ เป็นดักแด้แล้วเพิ่นก็สิมาเป็นผีเสื้อที่เป็นสีเหลือง สีเขียว ที่เป็นกลุ่มหลายๆ นั่นแหละค่ะ ทุกคนจ๋า เพิ่นก็สิอยู่แบบนี้ อันนี้คือกกขี้เหล็กนะคะ เป็นแบบนี้นะคะทุกคน รสชาติเนี่ยอ้ายบอกเลยคล้ายๆกับดักแด้ทุกอย่างเลย แต่ว่ามันจะอร่อยกว่า มีความมันกว่านะคะ อันนี้นะ เฮากินอันนี้นะ เฮาได้โปรตีนเต็มๆเลยจาก แมลงนะคะ เพราะว่าแมลงทุกชนิดให้โปรตีนเราเต็มๆนะคะ บางคนบอกว่าอยากได้โปรตีนเต็มๆกินอะไรบ้าง กินแมลงนี่ก็ได้จ้ะ กินอกไก่ก็ได้นะคะ ทุกคนได้แมลง ขอโทษหลายๆ ได้โปรตีนคือกันนะคะ เก็บก็บอกเลยว่ามันมือเลยนะคะทุกคน ก็เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้เยอะพอสมควร รอบนี้ก็ยังว่าแหละ จะเอาไปทอดลองดูว่ารสชาติมันจะเป็นแบบไหน มันจะอร่อยเหมือนเอาไปคั่วรอบก่อนน่ะ คั่วน่ะก็แซ่บอยู่ แต่ด้วยความที่แม่น้องปูอ่ะ เพิ่นเอาใส่เกลือหลายโพด โอ้ย บอกได้คำเดียวว่าเค็มจ้ะ เค็มจนตัดความมันไปหมด ก็เลยแม่น้องโบก็เลยบอกว่า เออ รอบนี้ลองมาเก็บใหม่เบิ่งแล้วเราเอาไปทอดนะคะ ก็เลยคิดว่าเก็บๆไปแล้วก็จะเอาไปทอดกับแก๊สที่บ้านของแม่น้องโบ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าใส่ถ่าน มันคุมแก๊สบ่ได้นะ ว่าผิดมันคุมไฟบ่ได้ อันนี้คืออายอัดเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้น่ะ ไมค์ของอายน่ะ เดี๋ยวดับเดี๋ยวติดจ้ากะดับตอนใดติดตอนใดนะคะทุกคน พอเฮามาตัดต่อคลิปมา อ้าวว่ะ ไมค์ดับก็เลยต้องมาพากย์ แฮ่งพากย์บ่ค่อยเก่งปานใด อายเป็นคนบ่ค่อยมักพากย์ปานใด แต่อันนี้มันจำเป็นนะคะทุกคนจ้ะ เบิ่งนี่ บ้านอายน่ะเอิ้นเลาะเด้พี่น้อง มันสิคล้ายๆกับเลาะที่อยู่ในใบหยังฮึ ใบกล้วยหั้นนะ ก็รสชาติตัวนั้นก็คล้ายๆกัน ก็สิเป็นหนอนคือกัน อันนั้นก็เป็นหนอนผีเสื้อเหมือนกันใช่ไหมทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ อันนี้เป็นผีเสื้อตัวเล็กที่แบบว่าไปเป็นกลุ่ม เป็นก้อนไปนำกันแบบหลายๆ ก็จะสวยงามนะคะ ถ้าถามว่ามันสิดับแนวบ่ มันก็บ่ดับแนวแล้วพี่น้อง แล้วมันเหี่ยไปไสมาเป็น 10 กว่าปี ทุกอย่างบางครั้งก็มีเยอะ ปีนี้อันนี้มีเยอะ ปีต่อไปอันนี้มีน้อย มันก็แล้วแต่ว่าปีนี้สิมีหยังหลาย คือเห็ดเผาะปีนี้น่ะมีนะคะ แต่ไม่ค่อยเยอะ ปีก่อนพู้น โอ้ย เห็ดเผาะหลายแฮง ตอนนี้ก็รอลุ้นหาเห็ดละโงก เห็ดปวกนะคะ ก็รอลุ้นว่าสิได้หาเห็ดอีหยังแน่นะคะทุกคนจ๋า นั่นแหละค่ะ หลายคนบอกว่า โอ้ย อยากให้เจ้าไปหาเห็ดคู่มื้อ อายไปทุกวันนะคะ บางมื้ออายก็ได้ 10 หน่วยพี่น้อง 15 หน่วย 20 หน่วย ด้วยความที่บ้านอายน่ะ บางเทื่อก็ฝนบ่ตกอีหยังแบบนี้พี่น้องเอ้ย ส่วนคนที่บอกว่าเจ้าพาข้อยไปแน่ อายอยากพาพี่น้องไปอีหลีเด้อพี่น้อง ไปหาเห็ดนะ แต่ว่าพี่น้องสิอดทนได้ส่ำอายบ่ ไปหมดมื้อบัดนี้น่ะ ได้ 10 หน่วยบัดนี้ เอ้า พี่น้อง เออ นั่นแหละค่ะ มันก็ค่อนข้างที่สิยาก มันก็ค่อนข้างที่สิยากเนาะ เอ้า เด็กน้อยเพิ่นอยากชิมเบิ่งเด้อ น้องออโต้นะคะ ลูกของน้องแป๋วนะคะ เก็บไปเก็บมาก็ได้เกือบเต็มตลับอันนี้นะคะ ก็เอิ้นชาวพวกชาวแก๊งมาว่า เออ มื้อนี้มีดักแด้ผีเสื้อเด้อ มาซิมพะนะ
ลองหว่านข้าวเจอ
สลองเฝ้ากล้า เฝ้ากล้า
เฮ็ดมือหันเมา
เราเก็บมาแล้ว จะทำเป็นเมนูทอด
แม่นบ่อาย
จะมาเบิ่งมันเป็นแบบอ่อนๆน่ะ เอาไว้จังหน่อยบ่ จังหน่อยเนาะ แต่มันพองไวขนาดเนาะ
เออ
มันต้องคลุกแป้งหรือเปล่า
มันก็คือแมลงทอดเวลากินมันเนาะ
โอ้ยปานกินคนดอก
เจ้าบอกตรงมา
เจ้าเป็นอย่างก่อนจะซิมดู
โอ้ยแสบจนตาปิด
อันนี้แม่ครัว
ผม ปานกิน บ่ต้องโหยบ่ก่อยบ่ได้ว่ามันเค็มมันจะ
เจ้านี่
แซ่บอยู่ อร่อยอร่อย
มันกรอบ
บ่โปรดเด้อบ่คือขัว
จัง
จะมักหยัง
มักทอดข่อยมักทอด
จะมักทอดเจ้าเด้ คั่วบ่
อืม
ทอดแซ่บอ่ะ
เดี๋ยวคอยซิม
อืม
ทอดครับกว้าง
ทอดแซ่บบ่
แซ่บคนละแบบ
ข่อยว่ามัน
อันนั้นคือกินแบบข้าวต้มแบบอันนี้นะ อันนี้คือกินข้าวตอกแตก
มันกรอบๆมันเป็นเบาๆจังได๋บ่จักเนาะ แซ่บมัน ก็ มันมีปานดอกไม้งามเอามึงเนาะ สวยงามอะคือดอกไม้นี่มึง
เนาะกินดูหันตัวหัน เออ
ใส่อยู่บนรถดีนี่พอเนาะ
ผ่านผ่านพอพอพอ อร่อยอร่อยชอบ จักเท่าได้ปีแล้วจังได้กินเทื่อนี้
เนาะบ่แม่นว่าสิได้กินทุกปีเด้
ตั้งแต่ข่อยอายุ17ปี
อีหลีนี่
เดี๋ยวนี้ข่อย51แล้ว
โอ้เจ้ายังงามอยู่เลยจะ51แล้วเหรอ อีหลีเนี่ยฮะ
อืม
โอ้เรายังสวยเด้อ แม่ลูกสาม
จ้า พี่เอ้ยไป
เบิ่งเบียร์
สะดุ้งหมัน
เบิ่งเบียร์เหลือง
อีหยังยาย
สะดุ้ง
ตกนี้อัดกลาง
กินข้าวแล้วบ่ยาย
แกะฮะ
กินข้าวแล้วบ่
จ้ากินแล้วค่ะ
ยายเราหูดีเด้เนาะ
อืม
หูเราดีดีตาเราก็ดี
ตาบดีปันใดแล้วลูกเด้อ
อะ แต่ว่าหูเนาะ หูได้อยู่ สิไปยึกสะดุ้งบ่ยายบ่
เอา กล้องมันไหนตันเต็มไปเท่าซี่เตไร
มันดอกว่ะยาย
อ๋อ มันดอกแล้ว
มันบ่ดอกได้อันนี้มันได้อันนี้มันดอก
ขึ้น อ๋อ
บ่อันนั้นกระดอกถ้าบ่งยกบ่พอใดนี่
แตก
แตกโป๊ะเลยแหละ ท่อ PVC มันถึกแดดแต่มันอันนั้น แม่นอยู่ดอกเดี๋ยวนี้มันดอกมันดีหันแต่เวลาเฮาไปยกดันน้ำหันบัดนี้ มันสิแตกเลยเนี่ย คันมันด้นเลยตั้งแต่พ่อใหญ่ พอเล่าพุ่นจักเราตายแต่ยามใด อีแปวจนใหญ่เป็นสาวบ่แม่นสิ20กว่าปีแล้วบ่เราตาย
15 16 ปีใดเจอแม่อีแม่มันบอกเลย
เออ แต่อีเปว
ไปยกไปยกเบิ้งนะเราน้องนะ
อีเปวก็ 20 กว่าปีแล้ว
แซ่บอยู่บ่เป๊ะ
อืมแซ่บ
อันเอาต้องรุมมาที่ไปต้องรุม
ทางมันสีงามกว่าเฮาขัวเนาะสีมันงาม
แม่นแม่น
กันดู
ยายซิมนะยาย
ดักแด้กินดักแด้เนี่ย
ทอดนี่ละแซ่บกว่าละ
อืมบ่เค็ม
เอ
พอดีกิน
อมันดอกกระยามันหักเอาไห้มาเบิ้งเอามาเบิ้งมันเฮิงกูก็เลย
เอออะ อันนี้
ดู
กินกินอ่า
แอมดิ
แซ่บบอกไง เอามาใส่ มันบ่พอรสดีหั่น
เก็บเอา
ใส่รสดีบ่
โอ้ยพ่อนะพ่อนะ
อะไรนะ
อืมพอดี
จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณคุณยาย
จ้า สวัสดีจ้า
จ้า
ขอบคุณค่ะ